สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกชุดข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเอกสารประกอบการบรรยายที่แบบน่าสนใจมากค่ะ เกี่ยวกับเรื่องแบบจำลองระบบหรือ System Models ซึ่งเอ่อถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยของการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ ลองนึกภาพตามง่ายๆว่าถ้าเราจะสร้างตึกสูง ๆ สักตึก แต่ไม่มีพิมพ์เขียวเลยเนี่ย มันคงจะวุ่นวายมากๆ แล้วก็เสี่ยงมากเลยใช่ไหมคะ การสร้างซอฟต์แวร์ที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ก็คล้ายๆกันเลยค่ะ แบบจำลองพวกนี้ก็คือเครื่องมือหรือเหมือนพิมพ์เขียว ที่ช่วยให้เราเห็นทั้งภาพใหญ่ แล้วก็รายละเอียดต่างๆทำให้ทุกคนในทีมเอ่อเข้าใจตรงกันมากขึ้นค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นเอาแก่นความรู้ แล้วก็มุมมองที่น่าสนใจจากเอกสารชุดนี้นะคะ ไม่ใช่แค่สรุปว่าเอ๊ะโมเดลแต่ละตัวคืออะไร แต่จะลงลึกไปเลยว่า มันช่วยแก้ปัญหาอะไรในการทำงานจริง ๆ ทำไมมันถึงยังสำคัญอยู่ แล้วก็มีข้อควรระวังหรือว่าเคล็ดลับอะไรบ้างในการใช้งาน ให้สมกับที่เราจะมาเจาะลึกกันจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ คือประเด็นสำคัญที่อยากเน้นย้ำเลยก็คือแบบจำลองเนี่ยไม่ใช่แค่เอกสารทางทฤษฎีที่ทำส่งส่งไปนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือเออในการสื่อสารแล้วก็คิดวิเคราะห์ที่ทรงพลังมากๆเลย หัวใจของมันจริง ๆ ก็คือการจำลองหรือสร้างตัวแทนของความเป็นจริงขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทางธุรกิจ กฎเกณฑ์ต่างๆ หรือโครงสร้างข้อมูล ให้อยู่ในรูปแบบที่เป็นมาตรฐานที่เอ่อคนเราเนี่ยเข้าใจตรงกันได้ ทั้งคนทั้งทีมพัฒนาแล้วก็ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ยังเป็นพื้นฐานให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการได้ด้วย
อืม น่าสนใจมากค่ะ งั้นคำถามแรกเลยนะคะ ทำไมเราถึงต้องเหมือนกับว่า ต้องลงทุนลงแรงสร้างแบบจำลองพวกนี้ด้วยล่ะคะ ทั้งนั้นที่บางทีมันก็ดูเหมือนจะเสียเวลาไปนิดนึง โดยเฉพาะในโปรเจกต์ที่แบบต้องการความเร็วมากๆเลย
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เหตุผลหลักๆ ที่การสร้างแบบจำลองยังคงจำเป็นอยู่ แม้ในโลกที่หมุนเร็วๆ แบบนี้นะครับ ก็มีอยู่หลายมิติเหมือนกัน อย่างแรกเลยเนี่ยคือเรื่องลดความคลุมเครือครับ การพูดคุยกันปากเปล่า หรือเขียนอธิบายยาวๆ เนี่ย มันมักจะเปิดช่องให้ตีความผิดพลาดกันได้ง่าย ๆ เลย แบบจำลองที่เป็นภาพเนี่ย มันจะช่วยให้เห็นโครงสร้าง ความสัมพันธ์ หรือขั้นตอนได้ชัดเจนกว่าเยอะเลยครับ ช่วยลดความเข้าใจผิดระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็มีหลายบทบาทมาก ตั้งแต่นักวิเคราะห์ธุรกิจหรือ บี เอ เนาะ นักพัฒนา Developer ผู้ทดสอบ Tester ไปจนถึงผู้ใช้งานหรือลูกค้าเลยครับ อย่างที่ สอง ก็คือมันเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์และออกแบบที่ดีมาก คือในช่วงเริ่มต้นเนี่ยแบบจำลองอย่าง DFD หรือ Use Case Diagram เอ่อถึงแม้เราอาจจะไม่ได้ลงลึกตัวหลังในวันนี้มากนักนะครับ มันช่วยให้เราวิเคราะห์ความต้องการของผู้ใช้ได้ลึกซึ้งขึ้น จับประเด็นสำคัญได้ครบถ้วน พอมาถึงช่วงออกแบบแบบจำลองอย่าง อี อาร์ ดี หรือ Class Diagram ก็จะเป็นเหมือนพิมพ์เขียวเลยสำหรับการสร้างฐานข้อมูล หรือการเขียนโค้ดต่อไป มันช่วยให้การออกแบบมีโครงสร้าง มีหลักการ ไม่ใช่แบบทำไปแก้ไป ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย การวางแผนดีๆ ตั้งแต่ต้นด้วยแบบจำลอง อาจจะประหยัดเวลาแล้วก็ลดข้อผิดพลาดในระยะยาวได้มากกว่านะครับ
อ๋อ หมายความว่าการที่เราลงทุนเวลาสร้างแบบจำลองในช่วงแรก ๆ เนี่ย อาจจะช่วยลดเวลาที่ต้องเสียเวลา ไปกับการแก้ไขปัญหา หรือความเข้าใจผิดๆในภายหลังได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การไม่มีภาพที่ชัดเจนร่วมกันตั้งแต่ต้นเนี่ย มักจะนำไปสู่ปัญหาคลาสสิกเลยอย่างเช่น scope creep ที่ขอบเขตงานบานปลาย หรือการต้องมาแก้ไขระบบครั้งใหญ่กลางทาง ซึ่งมันสิ้นเปลืองทั้งเวลาและงบประมาณมากกว่าการวางแผนให้ดีตั้งแต่แรกเยอะเลยครับ นอกจากนี้ในเอกสารก็ยังพูดถึงแนวทางการมองระบบ สอง แบบหลักๆ ด้วยนะครับ คือแบบเชิงโครงสร้างหรือ structured approach ที่เน้นฟังก์ชันกับขั้นตอน กับอีกแบบคือเชิงวัตถุหรือ object oriented approach ที่มองระบบเป็นการปฏิสัมพันธ์ของวัตถุต่างๆ ซึ่งแบบจำลองที่เราจะคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในกลุ่มแรก แต่แนวคิดเรื่องการสร้างแบบจำลองเนี่ยก็ปรับใช้ได้กับทั้งสองแนวทางครับ
โอเคค่ะ เข้าใจแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่สุดก่อนเลยดีไหมคะ ที่เรียกว่า Context Diagram อันนี้มันคืออะไร แล้วก็มีประโยชน์เชิงกลยุทธ์ยังไงบ้างคะ
ครับ Context Diagram หรือบางทีก็เรียกว่า Level ศูนย์ DFD นะครับ เปรียบเสมือนเออภาพถ่ายดาวเทียมของระบบเลยครับ มันแสดงภาพรวมที่กว้างที่สุด โดยมองระบบที่เราสนใจเนี่ย เป็นเหมือนกล่องดำหรือ black box แค่กล่องเดียวเลย แล้วก็โฟกัสไปที่ปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมภายนอก ว่ามีใคร หรือระบบอะไร หรือที่เรียกว่า external entities นะครับ ที่ส่งข้อมูลเข้ามา หรือรับข้อมูลออกไปจากระบบเราบ้าง แล้วก็ข้อมูลหลักๆ หรือ major data flow ที่ไหลเข้าออกเนี่ย มันคืออะไรบ้าง
ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
นะครับ สมมุติว่าเป็นระบบลงทะเบียนเรียนออนไลน์นะครับ ตัวกล่องดำก็คือระบบลงทะเบียน ผู้เกี่ยวข้องภายนอกหรือ external entities เนี่ย ก็อาจจะมีนักศึกษาที่ส่งเอ่อคำร้องลงทะเบียนเข้ามา แล้วก็รับผลการลงทะเบียนหรือตารางเรียนออกไป อาจจะมีอาจารย์ที่ส่งข้อมูลรายวิชาที่เปิดสอนเข้ามา หรือรับรายชื่อนักศึกษาในชั้นเรียนออกไป หรือมีฝ่ายการเงินที่อาจจะรับข้อมูลค่าธรรมเนียมจากระบบเราไปประมวลผลต่อ สังเกตว่าณจุดนี้เราจะไม่เห็นเลยนะครับว่าข้างในระบบมันทำงานยังไง มีขั้นตอนอะไรหรือเก็บข้อมูลไว้ที่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดของ Context Diagram คือการกำหนดขอบเขตให้ชัดเจนว่าอะไรอยู่ในระบบและอะไรอยู่นอกระบบครับ
อ๋อ แสดงว่าจุดแข็งของมันคือความง่ายในการสื่อสารกับคนที่ไม่ใช่สายเทคนิคโดยตรง อย่างเช่นผู้บริหารหรือลูกค้า เพื่อให้เข้าใจตรงกันเรื่องขอบเขต แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องหลักๆ ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นเครื่องมือชั้นดีเลยในการสร้างความเข้าใจร่วมกันในภาพรวม แล้วก็ป้องกันการเข้าใจผิดเรื่องขอบเขตของโปรเจกต์ตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับ ในเอกสารก็แนะนำ ห้า ขั้นตอนหลักๆ ในการสร้างนะครับ คือ หนึ่ง. กำหนดขอบเขตให้ชัดเจน สอง. ระบุข้อมูลหลักที่เข้าออก สาม. วาดระบบเป็นกล่องดำพร้อมเส้นข้อมูล สี่. ระบุ external entities ให้ครบถ้วน แล้วก็ ห้า. ตรวจสอบความสมดุลหรือ balance คือข้อมูลที่เห็นในระดับถัดไปที่จะแตกย่อยลงมาเนี่ยต้องสอดคล้องกับตรงนี้ครับ ข้อควรระวังสำคัญเลยคือ ห้ามใส่รายละเอียดการทำงานภายใน หรือพวก Data Store ลงไปเด็ดขาดในระดับนี้นะครับ แล้วก็ต้องตั้งชื่อ Data Flow ให้มันสื่อความหมายชัดเจน เช่น ใบสมัครงานไม่ใช่แค่ข้อมูลเข้ากว้างๆ แบบนั้นครับ
ค่ะ พอเราเห็นภาพรวมจาก Context Diagram แล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะเปิดกล่องดำนั้นออกมาดู ว่าข้างในมันทำงานยังไง ข้อมูลมันไหลไปไหน มีกระบวนการอะไรบ้างล่ะคะ ต้องใช้โมเดลตัวไหนต่อคะ
นั่นก็จะเป็นบทบาทของ Data Flow Diagram หรือ DFD ในระดับที่ลึกลงไปแล้วครับ พวก Level หนึ่ง Level สอง อะไรพวกนั้น DFD เนี่ย มันจะเริ่มแตกรายละเอียดจาก Context Diagram หรือ Level ศูนย์ ลงมาครับ แสดงให้เห็นว่าภายในระบบนั้นน่ะ มีกระบวนการหรือ process ย่อยๆ อะไรบ้าง ที่จัดการกับข้อมูล แล้วข้อมูลมันไหลหรือ Data Flow จากกระบวนการไหนไปกระบวนการไหน แล้วข้อมูลถูกจัดเก็บพักไว้ที่แหล่งเก็บข้อมูลหรือ Data Store ใดบ้าง
อ๋อ แล้วการที่มีหลายระดับหรือเลเวลนี่มันสำคัญยังไงคะทำไมเราไม่วาดทุกอย่างลงในแผนภาพเดียวไปเลยล่ะคะ
อ๋อ แนวคิดหลักคือเรื่องการจัดการความซับซ้อนครับ หรือที่เขาเรียกว่า progressive disclosure คือค่อยๆ เปิดเผยรายละเอียดทีละชั้นทีละชั้น เริ่มจากภาพรวมสุดก่อน คือเลเวลศูนย์แล้วค่อยเจาะลึกลงไปเฉพาะส่วนที่เราสนใจ เลเวลหนึ่งก็จะแสดงกระบวนการหลักๆ ภายในระบบ มักจะประมาณสัก สามถึงเจ็ด กระบวนการ เพื่อไม่ให้มันดูซับซ้อนเกินไป ถ้าหากว่ากระบวนการไหนในเลเวลหนึ่งมันยังมีรายละเอียดซับซ้อนอยู่ เราก็สามารถแตกย่อยหรือ decompose ลงไปเป็นเลเวลสองของกระบวนการนั้นๆ ได้อีก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้รายละเอียดที่เพียงพอสำหรับการออกแบบจริง ๆ ครับ การทำแบบนี้มันช่วยให้เราทำความเข้าใจระบบใหญ่ ๆ ได้ง่ายขึ้น แล้วก็จัดการแก้ไขได้ตรงจุดมากกว่าครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ และเป็นหัวใจของ DFD เลย ก็คือหลักการสมดุลหรือ balancing ครับ หมายความว่าข้อมูลที่ไหลเข้าและออกจากกระบวนการในระดับล่าง อย่างเช่นเลเวลหนึ่งเนี่ย เมื่อรวมกันแล้วนะครับ จะต้องตรงกับข้อมูลที่ไหลเข้าและออกจากกล่องดำของกระบวนการนั้นในระดับที่สูงกว่า คือเลเวลศูนย์เสมอ ห้ามมีข้อมูลใหม่อยู่ดีๆโผล่มา หรือข้อมูลเดิมหายไปเฉยๆเด็ดขาดเลยครับ การตรวจสอบ balancing เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ เพื่อให้มั่นใจว่า DFD ของเรามันถูกต้องแล้วก็สอดคล้องกันทุกระดับครับ
อือหือ แล้วเรื่องสัญลักษณ์นี่มีมาตรฐานไหมคะ เห็นในเอกสารมีพูดถึงสัญลักษณ์หลายแบบอยู่เหมือนกัน
ครับ มี สอง แบบหลักๆ ที่นิยมใช้กันนะครับ คือแบบ DeMarco and Yourdon ที่ใช้วงกลมแทน process กับแบบ Gane and Sarson ที่ใช้สี่เหลี่ยมมุมโค้งแทน process ส่วน Data Store อาจจะเป็นเส้นขนาน สอง เส้น หรือสี่เหลี่ยมเปิดข้างก็ได้ External entity มักจะเป็นสี่เหลี่ยม ส่วน Data Flow ก็คือลูกศร แต่ประเด็นสำคัญกว่าการเลือกใช้แบบไหนเนี่ย คือการใช้สัญลักษณ์ให้มันสอดคล้องกันทั้งเอกสารนะครับ แล้วก็การทำตามกฎพื้นฐาน เช่น ตัว process เนี่ยต้องมีทั้ง input และ output นะครับ ห้ามเป็นหลุมดำที่ข้อมูลเข้าไปแล้วหายไปเลย หรือสร้างข้อมูลขึ้นมาจากความว่างเปล่า ชื่อ process ก็ควรจะเป็นกริยา plus กรรมที่ชัดเจน เช่น ตรวจสอบคำสั่งซื้อ คำนวณเกรดเฉลี่ยอะไรแบบนี้ครับ ส่วน Data Flow ต้องมีชื่อเป็นคำนามที่บอกว่าเป็นข้อมูลอะไร เช่น ข้อมูลลูกค้า ผลการเรียนที่อนุมัติ แล้วก็มีกฎว่าห้ามมี Data Flow ไหลระหว่าง external entity สอง อันโดยตรง หรือระหว่าง Data Store สอง อันโดยตรง ต้องผ่าน process เสมอครับ ส่วน Data Store ก็เป็นที่พักข้อมูล ต้องมีข้อมูลไหลเข้าเพื่อบันทึกหรืออัปเดต แล้วก็ต้องมีข้อมูลไหลออกเพื่อนำไปใช้นะครับ
โหดูเหมือนจะมีกฎเกณฑ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วมีข้อผิดพลาดอะไรที่คนมักจะทำบ่อยๆ เวลาวาด DFD บ้างไหมคะ
ลืมเรื่อง balancing ครับ อันนี้สำคัญสุดเลย ข้อมูลเข้าออกระหว่างเลเวลไม่ตรงกัน อันนี้ถือว่าผิดร้ายแรงเลยครับ สอง. ใส่ control flow ลงไป คือพยายามวาดเส้นเงื่อนไข ถ้า แล้ว หรือลำดับเวลาลงไปใน DFD ซึ่งจริงๆ แล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของ DFD นะครับ DFD โฟกัสแค่การไหลของข้อมูล ไม่ใช่ลำดับการทำงานหรือตรรกะการตัดสินใจ อันนั้นต้องไปใช้ flowchart หรือ activity diagram แทน สาม. ตั้งชื่อไม่สื่อความหมายครับ ใช้ชื่อ process หรือ data flow ที่มันกำกวม เช่น process ชื่อจัดการข้อมูล หรือ data flow ชื่อข้อมูล ซึ่งแบบเนี้ยมันไม่รู้เรื่องเลยว่าคืออะไรกันแน่ สี่. วาดซับซ้อนเกินไปในเลเวลเดียว พยายามใส่ทุกอย่างลงไปทำให้เส้นมันพันกันยุ่งเหยิง อ่านไม่รู้เรื่องเลย ควรจะแตกเลเวลให้เหมาะสมครับ ห้า. พวก black holes หรือ miracles ครับ คือ process ที่มีแต่ input ไม่มี output ข้อมูลหายไปไหนไม่รู้ หรือมีแต่ output ไม่มี input ข้อมูลเสกขึ้นมาเอง พวกนี้ก็ผิดหลักการครับ สรุปก็คือ DFD ที่ดีเนี่ย ต้องสมดุล ชัดเจน โฟกัสที่ข้อมูลไม่ใช่ตรรกะ แล้วก็จัดวางให้อ่านง่ายครับ มันช่วยให้เราเข้าใจว่าข้อมูลถูกแปลงสภาพและส่งต่อยังไงภายในระบบ ซึ่งมันต่างจาก Context Diagram ที่บอกแค่ใครคุยกับระบบเรื่องอะไรครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ พอเราเห็นการไหลของข้อมูลใน DFD แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วข้อมูลเหล่านั้นมันถูกจัดเก็บอย่างไร มีโครงสร้างแบบไหน ซึ่งอันนี้ดูเหมือนจะเป็นหน้าที่ของโมเดลอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถ้า DFD เน้นเรื่องการไหลของข้อมูล ตัวที่จะมาช่วยออกแบบโครงสร้างการจัดเก็บข้อมูล หรือฐานข้อมูล ก็คือ E R diagram หรือ Entity Relationship Diagram ครับ ตัวนี้ถือเป็นพิมพ์เขียวสำหรับฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ หรือ Relational Database โดยเฉพาะเลยครับ
ค่ะ แล้ว E R diagram นี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ เห็นมีคำศัพท์เฉพาะเยอะเหมือนกันเลย
ครับ องค์ประกอบหลักๆ จะมีอยู่ สาม ส่วนครับ หนึ่ง. Entity ครับ คือสิ่งที่เราสนใจจะเก็บข้อมูล เปรียบเหมือนคำนามหลักๆ ในระบบเลย เช่น นักศึกษา รายวิชา อาจารย์ ใบสั่งซื้อ สินค้าพวกนี้ครับ ปกติก็จะวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม สอง. Attribute คือคุณสมบัติหรือรายละเอียดของ entity นั้นๆ ครับ เช่น entity นักศึกษา ก็จะมี attributes เป็นรหัสนักศึกษา ชื่อ นามสกุล วันเกิด ที่อยู่ อะไรแบบนี้ครับ มักจะวาดเป็นรูปวงรี เชื่อมกับ entity สาม. Relationship ครับ คือความสัมพันธ์ระหว่าง entity ต่างๆ ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง เช่น นักศึกษาลงทะเบียนรายวิชา อาจารย์สอนรายวิชา ลูกค้าสั่งซื้อสินค้า อันนี้มักจะวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด เชื่อมระหว่าง entity ที่สัมพันธ์กันครับ
อือหือ แล้วคำว่า cardinality ที่มักจะได้ยินบ่อยๆ มาคู่กับ relationship ล่ะคะ อันนี้คืออะไรแล้วสำคัญยังไงคะ
Cardinality สำคัญมาก ๆ เลยครับ มันคือตัวบอกจำนวนหรืออัตราส่วนของความสัมพันธ์ระหว่าง entity สองฝั่งครับ มันเป็นหัวใจสำคัญเลย เพราะว่ามันสะท้อนกฎเกณฑ์ทางธุรกิจ หรือ business rules ในโลกความเป็นจริง แล้วก็ส่งผลโดยตรงเลยต่อการออกแบบตารางในฐานข้อมูล หลักๆ ก็จะมี สาม ประเภทครับ one to one หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ เช่นพนักงาน หนึ่ง คน มีโต๊ะทำงานประจำได้ หนึ่ง ตัว อันนี้ในบางองค์กรนะครับ one to many หนึ่ง n เช่นอาจารย์ หนึ่ง คนสอนได้หลายรายวิชา แต่รายวิชานั้นๆ ใน section นั้นมีอาจารย์ผู้สอนหลักแค่ หนึ่ง คน แล้วก็ many to many M N ครับ เช่น นักศึกษา หนึ่ง คน ลงทะเบียนได้หลายรายวิชา แล้วก็รายวิชา หนึ่ง วิชาก็มีนักศึกษาลงทะเบียนได้หลายคน การระบุ cardinality ให้ถูกต้องนี่สำคัญมาก ๆ ครับ อย่างในตัวอย่างที่เอกสารอาจจะพูดถึงเช่นกฎว่า section หนึ่ง ต้องมีนักศึกษาอย่างน้อย ห้า คน แต่ไม่จำกัดจำนวนสูงสุด อันนี้ก็จะแสดงเป็นสัญลักษณ์อย่างเช่น ห้า n หรืออาจจะใช้สัญลักษณ์เฉพาะแบบ cross foot notation ก็ได้ บนเส้น relationship ระหว่าง section กับ student การเข้าใจและกำหนด cardinality ผิดพลาดเนี่ย จะทำให้โครงสร้างฐานข้อมูลมันผิดเพี้ยนไปเลยครับ อาจจะเก็บข้อมูลที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงได้
นอกจากเรื่อง cardinality แล้ว มีรายละเอียดอื่น ๆ เกี่ยวกับ attribute หรือ entity ที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับ ในเอกสารอาจจะพูดถึงประเภทของ attribute เพิ่มเติมด้วย อย่างเช่น key attribute หรือ primary key นะครับ คือคุณสมบัติที่เป็นตัวบ่งชี้เอกลักษณ์ของแต่ละ record ใน entity นั้นๆ เช่น รหัสนักศึกษา เลขบัตรประชาชน ปกติจะขีดเส้นใต้ชื่อ attribute ไว้ Composite attribute คือคุณสมบัติที่มันประกอบด้วยส่วนย่อยๆ อีกที เช่น ที่อยู่อาจจะประกอบด้วยบ้านเลขที่ ถนน ตำบล อำเภอ จังหวัด Multi-valued attribute อันนี้คือคุณสมบัติที่อาจจะมีได้หลายค่าสำหรับ entity เดียว เช่น เบอร์โทรศัพท์ของคนคนหนึ่ง อาจจะมีหลายเบอร์ก็ได้ มักจะวาดเป็นวงรีซ้อนกัน Derived attribute คุณสมบัติที่ค่าของมันสามารถคำนวณหรืออนุมานได้จาก attribute อื่น เช่น อายุก็คำนวณได้จากวันเกิด มักจะวาดเป็นวงรีเส้นประ แล้วก็มีเรื่อง strong entity ที่มีคีย์ของตัวเอง กับ weak entity ที่ต้องพึ่งพาคีย์ของ entity อื่นมาประกอบเป็นคีย์ของตัวเอง ซึ่งพวกนี้ก็ส่งผลต่อการออกแบบตารางเหมือนกันครับ
ค่ะ พอเราได้ E R diagram ที่สมบูรณ์แล้ว มันจะถูกนำไปใช้สร้างฐานข้อมูลจริง ๆ ได้ยังไงคะ
ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการแปลงหรือ mapping E R diagram ให้เป็น relational schema ครับ หรือก็คือโครงสร้างตารางในฐานข้อมูลจริง ๆ นั่นแหละ ซึ่งมันก็จะมีกฎเกณฑ์การแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ครับ เช่น แต่ละ entity ส่วนใหญ่มันก็จะกลายเป็นหนึ่งตาราง แต่ละ attribute ก็จะกลายเป็นคอลัมน์ในตารางนั้น Key attribute ก็จะกลายเป็น primary key ของตาราง ความสัมพันธ์แบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หรือ หนึ่ง ต่อ n เนี่ย จะถูกแปลงโดยใช้ foreign key ครับ คือเอา primary key ของฝั่ง หนึ่ง ไปใส่ไว้ในตารางของฝั่ง n จุดสำคัญเลยคือความสัมพันธ์แบบ m ต่อ n เนี่ย จะต้องถูกแปลงโดยการสร้างตารางเชื่อม หรือ junction table หรือบางทีก็เรียกว่า associative table ขึ้นมาใหม่เลยครับ ซึ่งตารางนี้เนี่ยจะมี foreign keys จากทั้งสองตารางที่สัมพันธ์กัน มาเป็น primary key ร่วมกัน หรือ composite key นะครับ การแปลง E R D เป็น schema อย่างถูกต้องตามหลักการนี้ จะช่วยให้เราได้ฐานข้อมูลที่มีโครงสร้างดี ลดความซ้ำซ้อนของข้อมูล หรือที่เรียกว่า normalization แล้วก็รองรับกฎเกณฑ์ทางธุรกิจที่เราออกแบบไว้ใน E R D ได้จริง ๆ ครับ
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะ E R D เนี่ยดูเหมือนจะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ สำหรับการออกแบบฐานข้อมูล แต่ก็มีข้อจำกัดไหมคะ อย่างเช่น ในยุคนี้ที่ฐานข้อมูลแบบ NoSQL กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อย
ครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือ E R D เนี่ยมันถูกออกแบบมาสำหรับฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ หรือ relational เป็นหลักเลย ซึ่งมีโครงสร้างเป็นตารางที่ชัดเจน พอมาเจอฐานข้อมูลแบบ NoSQL ซึ่งอาจจะมีโครงสร้างที่ยืดหยุ่นกว่ามาก ๆ เช่นแบบ document based key value หรือ graph database เนี่ย การใช้ E R D แบบดั้งเดิมมันอาจจะอธิบายโครงสร้างหรือความสัมพันธ์ได้ไม่ครอบคลุมเท่าไหร่แล้วล่ะครับ อาจจะต้องไปใช้เครื่องมือหรือเทคนิคการสร้างแบบจำลองอื่น ๆ ที่เหมาะกับ NoSQL มากกว่า หรืออาจจะต้องปรับประยุกต์ E R D ไปใช้ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเครื่องมือสร้างแบบจำลองเอง ก็ต้องพัฒนาตามเทคโนโลยีฐานข้อมูลที่เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันครับ
เข้าใจเลยค่ะ เรามีภาพรวม Context การไหลของข้อมูล D F D โครงสร้างการเก็บข้อมูล E R D แล้วถ้าเราอยากจะลงรายละเอียดในขั้นตอนการทำงานของ process ใด process หนึ่งใน D F D หรืออยากจะอธิบายตรรกะการตัดสินใจที่ซับซ้อนแล้วคะ เช่น ขั้นตอนการคำนวณส่วนลดโปรโมชั่น หรือว่าอัลกอริทึมการอนุมัติสินเชื่ออะไรแบบนี้
ครับ ในกรณีที่ต้องการแสดงลำดับขั้นตอนหรือตรรกะการตัดสินใจอย่างละเอียดเลยเนี่ย เครื่องมือคลาสสิกที่ตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ดีก็คือ flow chart หรือผังงานครับ อันนี้น่าจะเป็นแผนภาพที่หลาย ๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดแล้วล่ะครับ ใช้สัญลักษณ์มาตรฐานง่าย ๆ มาเรียงต่อกันเพื่ออธิบายกระบวนการทำงานทีละขั้น ทีละขั้นไปเลย
ค่ะ แล้วสัญลักษณ์มาตรฐานที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะ แล้วโครงสร้างหลักๆของ Flowchart เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สัญลักษณ์พื้นฐานที่ใช้บ่อยๆ ก็จะมี วงรีหรือ terminal นะครับ ใช้แทนจุดเริ่มต้น start แล้วก็จุดสิ้นสุด end ของผังงาน สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือ process ใช้แทนการทำงานหรือการประมวลผลทั่ว ๆ ไป เช่น รับค่าข้อมูล คำนวณยอดรวม สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหรือ decision อันนี้ใช้แทนจุดที่มีการตัดสินใจ หรือมีเงื่อนไขแยกทางเลือก เช่น ใช่ไม่ใช่ จริงเท็จ มันจะมีเส้นออกจากมุมต่างๆ ไปยังขั้นตอนต่อไป สี่เหลี่ยมคางหมูหรือ manual input ใช้แทนการรับข้อมูลด้วยมือ เช่นการคีย์ข้อมูล รูปทรงกระบอกหรือ database ใช้แทนการเข้าถึงฐานข้อมูล แล้วก็ลูกศรหรือ flow line ใช้บอกทิศทางการทำงานจากขั้นตอนหนึ่งไปอีกขั้นตอนหนึ่งครับ ส่วนการเขียน flowchart ที่ดีแล้วก็เป็นระบบเนี่ย ควรจะใช้โครงสร้างควบคุมพื้นฐาน สาม แบบตามหลักการเขียนโปรแกรมเชิงโครงสร้าง หรือ structured programming ครับ คือ หนึ่ง. Sequence หรือลำดับ ก็คือการทำงานเรียงตามลำดับจากบนลงล่างไปเรื่อยๆ ทีละขั้นตอน อันนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สุด สอง. Selection หรือทางเลือก ใช้สัญลักษณ์ decision เพื่อสร้างทางแยกตามเงื่อนไข เช่น โครงสร้าง if then else ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ทำอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นเท็จ ก็ทำอีกอย่างหนึ่ง สาม. Iteration หรือการทำซ้ำ อันนี้ใช้สำหรับสร้างลูป หรือการวนทำงานเดิมซ้ำๆ จนกว่าเงื่อนไขจะเปลี่ยนไป มี สอง แบบหลักๆ คือ do while คือตรวจสอบเงื่อนไขก่อนทำ ถ้าจริงก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ กับ do until คือทำก่อนอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แล้วค่อยตรวจสอบเงื่อนไข ถ้ายังไม่จริงก็ทำซ้ำครับ
แล้ว Flowchart เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ ในเมื่อเราก็มี DFD หรือ ERD อยู่แล้ว แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยยังนิยมใช้กันอยู่ไหมคะ
ครับ ประโยชน์หลักของ Flowchart เลยคือการแสดงลำดับแล้วก็ตรรกะการทำงานที่ชัดเจนมาก ๆ ซึ่ง DFD ไม่ได้บอกนะครับ DFD บอกแค่ข้อมูลไหลไปไหน แล้ว ERD ก็ไม่ได้บอก ERD บอกแค่โครงสร้างข้อมูล Flowchart ก็เลยเหมาะมากสำหรับการอธิบายอัลกอริทึมที่ซับซ้อนๆ สื่อสารขั้นตอนการทำงานให้โปรแกรมเมอร์เอาไปเขียนโค้ดต่อได้ง่ายขึ้น ช่วยในการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดทางตรรกะหรือ debugging ในกระบวนการ แล้วก็ใช้เป็นเอกสารประกอบระบบหรือ System Documentation สำหรับอธิบาย process การทำงานบางส่วนที่สำคัญสำคัญครับ ส่วนคำถามว่ายังนิยมใช้ไหมก็ต้องบอกว่ายังคงมีประโยชน์ในบริบทเฉพาะอยู่นะครับ เช่น การออกแบบอัลกอริทึมที่ซับซ้อนมาก ๆ การแสดง business process ที่มีขั้นตอนชัดเจน หรือในการเรียนการสอนเขียนโปรแกรมเบื้องต้น แต่สำหรับการออกแบบระบบใหญ่ ๆ ในภาพรวม เดี๋ยวนี้อาจจะนิยมใช้แผนภาพอื่น ๆ ในชุด UML หรือ Unified Modeling Language มากกว่า เช่น Activity Diagram ซึ่งมีความสามารถคล้าย ๆ Flowchart แต่จะยืดหยุ่นกว่า แล้วก็เชื่อมโยงกับโมเดล UML อื่น ๆ ได้ดีกว่าครับ แต่ถึงอย่างนั้น Flowchart ก็ยังเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่เข้าใจง่าย แล้วก็มีประสิทธิภาพในการสื่อสารขั้นตอนได้ดีอยู่ครับ
อืม ฟังดูแล้วแบบจำลองแต่ละชนิดก็มีจุดเด่น จุดด้อย แล้วก็หน้าที่เฉพาะของตัวเองเลยนะคะ ทั้ง Context Diagram DFD ERD แล้วก็ Flowchart สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันยังไงคะแล้วก็มีความสำคัญยังไงต่อภาพรวมของการพัฒนาซอฟต์แวร์ในปัจจุบันคะ
สำคัญมาก ๆ เลยครับ เพราะมันคือเหมือนชุดเครื่องมือสำหรับสถาปนิกซอฟต์แวร์ แล้วก็ทีมพัฒนาเลยครับ ใช้ในการรับมือกับความซับซ้อน ซึ่งเป็นธรรมชาติของระบบซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่ ๆ อยู่แล้ว มันไม่ใช่แค่เอกสารที่ต้องทำส่งส่งไป แต่มันเป็นเหมือนกระบวนการคิด แล้วก็เครื่องมือสื่อสารที่สำคัญที่ช่วยให้ หนึ่ง. สร้างความชัดเจนหรือ clarity นะครับ คือแปลงความต้องการที่อาจจะยังคลุมเครือ ให้เป็นภาพที่จับต้องได้แล้วก็วัดผลได้ สอง. ลดความเข้าใจผิดหรือ reduce ambiguity ทำให้ทุกคนในทีมตั้งแต่ลูกค้า BA Dev QA เห็นภาพเดียวกัน ลดความเสี่ยงจากการตีความผิดพลาดไป สาม. อำนวยความสะดวกในการออกแบบ หรือ facilitate design เป็นเหมือนพิมพ์เขียวสำหรับการสร้างโค้ด สร้างฐานข้อมูลหรือออกแบบ user interface ต่อไป สี่. เป็นพื้นฐานในการตรวจสอบและทดสอบ หรือ basis for verification and validation ช่วยให้รู้ว่าต้องทดสอบอะไรบ้าง แล้วก็ระบบที่สร้างขึ้นมามันตรงตามแบบจำลอง และตรงตามความต้องการจริง ๆ หรือเปล่า การไม่มีแบบจำลองที่ดีเนี่ย ก็เหมือนกับการพยายามสร้างตึกสูง โดยอาศัยแค่คำบอกเล่าหรือภาพสเก็ตคร่าวๆนะครับ ความเสี่ยงที่จะเกิดข้อผิดพลาด การทำงานซ้ำซ้อน การสื่อสารที่ล้มเหลว งบประมาณบานปลาย และสุดท้ายก็ได้ระบบที่ไม่ตอบโจทย์เนี่ย มันก็จะสูงมากๆ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในหลาย ๆ โครงการเลยนะครับ การเลือกใช้แบบจำลองที่เหมาะสมกับบริบทและวัตถุประสงค์ รวมทั้งการใช้เครื่องมือช่วยสร้าง เช่นพวก Microsoft Visio Visual Paradigm Lucidchart หรือแม้แต่ Draw dot io ก็จะช่วยให้กระบวนการนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าแบบจำลองแต่ละแบบก็เปรียบเหมือนพิมพ์เขียวคนละชนิดกันเลยสำหรับดูโครงสร้างโดยรวมสำหรับดูระบบไฟฟ้าสำหรับดูระบบประปา แต่ทั้งหมดก็ต้องสอดคล้องกันเพื่อให้สร้างตึกที่สมบูรณ์ขึ้นมาได้
ใช่ครับครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ Context Diagram ก็เหมือนภาพแปลนรวมของโครงการ DFD ก็เหมือนผังการไหลเวียน อาจจะคล้ายๆ ระบบท่อหรือสายไฟในแง่ของการไหลนะครับ อี อาร์ ดี ก็คือแบบโครงสร้างข้อมูล เหมือนแบบฐานรากหรือโครงสร้างของอาคารเลย แล้วก็ Flowchart ก็คือแบบขยายรายละเอียดการทำงานเฉพาะจุด เหมือนคู่มือการทำงานของอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง อะไรแบบนั้น ทั้งหมดต้องทำงานร่วมกัน แล้วก็สอดคล้องกันครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกภาพรวมของแบบจำลองระบบที่สำคัญสำคัญหลายตัวเลยนะคะ ตั้งแต่ภาพใหญ่สุดด้วย Context Diagram การไหลของข้อมูลใน DFD โครงสร้างฐานข้อมูลกับ อี อาร์ ดี ไปจนถึงลำดับขั้นตอนใน Flowchart ก็หวังว่าการสนทนาของเราในวันนี้ จะช่วยให้เห็นภาพความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของเครื่องมือเหล่านี้ ในการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ แบบจำลองเหล่านี้ก็พิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับว่ามีประโยชน์มาก ๆ ในการจัดการกับความซับซ้อนที่มนุษย์เราสร้างขึ้นในระบบต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ชวนให้เราขบคิดต่อไปเหมือนกันนะครับว่า ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปมาก โดยเฉพาะระบบอย่าง เอ ไอ หรือ Machine Learning ที่มีความสามารถในการเรียนรู้ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ แล้วก็มีพฤติกรรมที่ซับซ้อนมาก ๆ คาดเดาได้ยาก หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามข้อมูลที่ได้รับเข้ามาเรื่อย ๆ เนี่ย แบบจำลองแบบดั้งเดิมที่เราคุยกันวันนี้ ซึ่งส่วนใหญ่มันมักจะจับภาพณจุดใดจุดหนึ่ง หรือแสดงกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างตายตัว มันจะยังคงเพียงพอที่จะจำลองหรืออธิบายระบบเหล่านี้ได้อย่างครอบคลุมและแม่นยำหรือไม่ หรือว่าเรากำลังต้องการกระบวนทัศน์ใหม่ๆ เครื่องมือใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นภาษาใหม่ๆ เลยในการสร้างแบบจำลองสำหรับระบบอัจฉริยะแห่งอนาคตเหล่านี้ อืม อันนี้ก็เป็นคำถามที่ท้าทายแล้วก็น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับ